สวัสดีท่านผู้ชมช่อง TRIOVER ทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ฮะ1/48 Unicorn Gundam นะฮะ อันนี้เป็นงานของตัว DABAN นะฮะ ไม่ใช่งานแท้นะ ก็ ไม่พูดมากทำเพลงฮะ กล่องมันก็เนี่ยโล่งๆอย่างนี้แหละฮะ ข้างในก็จะเป็นแผงเจ้าตัว Unicorn นะฮะ ก็เดี๋ยวเรา ไปดูคู่มือกันดีกว่าเนาะว่าเจ้าตัว Unicorn ตัวคู่มือ manual เขาจะต่อกันประมาณไหนเนาะ เพราะว่าแผงมันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูเนาะโอเค ไป โอเคครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือของเจ้า1/48 Unicorn Gundam นะฮะ เจ้าตัวนี้ที่ดูแล้วมันมีความพิเศษก็คือ โครงมันเหมือน HG ฮะ มันไม่มี detail อะไรมาก detail มันมีเยอะ แต่ว่าโครงมันจะกลวงๆเหมือน HG น่าเอามาเล่นต่อใส่ไฟนะฮะ เหมาะกับคนที่ลองหัดโมไฟฮะ ก็ลองเอาตัวเนี้ย ราคาพันต้นๆ ก็ลองเอามาโมดูฮะ เห็นไหมฮะ การต่อไม่ยากฮะ ดูจากเนี่ย ข้อต่อจอยมันน่าจะเป็นจอยใหญ่ๆเลยฮะ อารมณ์เหมือนต่อ HG แต่ว่ามันแบบ เต็มไม้เต็มมือเนาะ เนี่ย อาวุธที่ให้ก็น่าจะเป็นตัวโล่ดาบ beam saber แล้วก็ปืนฮะ อาวุธมาตรฐานของเจ้าตัว Unicorn เนาะ แล้วก็ คู่มือการติด decal เนี่ยก็จะมีตัวนี้ให้ที่เป็น decal น้ำแล้วก็สติ๊กเกอร์ ผมก็ต่อไปแล้วนิดนึงเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปชมกัน โอเคครับผมนี่ก็จะเป็น1/48 Unicorn Gundam งาน DABAN นะฮะ ให้มาดู texture คร่าวๆก่อน จะเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะ เนื้อสีขาวค่อนข้างเนียน แล้วก็ตัว part Psycho Frame ที่เป็นสีแดงก็ค่อนข้าง ใสแล้วก็เล่นกับแสงได้ค่อนข้างดีฮะ ก็โดยรวมถือว่าโอเคเนาะ อันนี้ผมจะโชว์ ขาหนึ่งข้าง แขนหนึ่งข้างฮะ เพราะว่าคือตัวมันใหญ่มากให้ดูดิเนี่ย อันเนี้ยแค่ข้อขาเนี่ยก็เท่าฝ่ามือผมแล้วเนี่ย โอเคเนาะ โอเค เจ้าตัวนี้นะครับผมเขาให้มือมาทั้งหมด สี่คู่ อันนี้ผมมี3คู่จะเป็นมือกำสองแล้วก็มือจับไว้ปืน แล้วก็เนี่ยผมเอาติดปืนไว้อันนึง เห็นไหม ครับนะ เนี่ยก็จะเป็นมือแบบนี้นะฮะ เนี่ยประมาณนี้ ก็ ลูกเล่นของตัวปืนนะครับผมก็ตัวนี้ จะเอาไว้ล็อกกระโปรงหลังของเจ้าตัว Unicorn แล้วก็ตัวนี้ ตรงนี้เปิดขึ้นมาได้ ตรงนี้จะไว้ล็อกกับ backpack แบบนี้ เนี่ย backpack ก็จะล็อกกันแบบนี้ เสียบทางไหนวะ เนี่ยมันจะอยู่ประมาณเนี้ยผมจำไม่ได้ว่ามันเสียบล็อกยังไง เนี่ย อ๋อนี่ ใช่ไหมผมจำไม่ได้เนี่ยแหละมันจะเอาไว้ล็อกกับตัว backpack ประมาณนี้แหละเนี่ยจะเสียบอยู่ประมาณเนี้ยโอเคเนาะโอเคข้ามไปแล้วก็ตัว backpack นะฮะ backpack ตัวนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้จะมีปรับได้แค่ตรงเนี้ยที่เป็นตัว beam saber แล้วก็ตรงเนี้ยถอดออกมาได้ตัว beam saber สามารถถอดออกมาได้นะครับ โอเค ต่อไปนะฮะต่อไปจะเป็นตัวโล่ฮะเห็นไหมฮะ เห็นหน้า Unicorn ไหมเห็นไหมฮะชิ้นส่วนโล่ค่อนข้างใสและสวยครับผม ลูกเล่นตัวโล่ไม่มีอะไรมากฮะก็จะเป็นตัวเนี้ยล็อกใส่แขนเจ้าตัว Unicorn ง่ายๆเลยตรงเนี้ย เนี่ยมันจะมีเดือยล็อกแบบเนี้ย เนี่ยแล้วก็ประกบใส่ก็เป็นอันจบนะฮะตัวโล่นะฮะไม่มีอะไรมาก เนาะเนี่ยใหญ่มากนะเนี่ยเห็นไหมแขนผมเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าแขนผมอีกถือว่า จุใจใครซื้อ DABAN ก็ถือว่าคุ้มนะครับต่อไปเอาอะไรดีเอาเป็นตรงตัวแล้วกัน ตรงตัวฮะตรงตัวเจ้า Unicorn Gundam นะฮะลูกเล่นจะไม่มีอะไรมากเลยจะเห็นไหมฮะมันจะมีพวกร่อง detail เนี่ยเอามาตัดเส้นหรือว่ามาโมมากรีดน่าจะทำลายค่อนข้างสวยฮะลูกเล่นตรงนี้ขยับอะไรไม่ได้เลยฮะเป็น เนี่ยขยับได้นิดเดียวเป็นจอยล็อกประมาณนี้ฮะนิดเดียวเลยขยับอะไรไม่ได้เยอะ เอวบิดข้างอะไรไม่ได้นะฮะ มันจะเป็นแบบข้างในมันเป็นกวงๆอะฮะไม่มีลูกเล่นหรือ mechanic อะไรเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ต่อไปนะฮะ เจ้าตัวกระโปรงของเจ้าตัว Unicorn นะฮะ ลูกเล่นของเขาตรงนี้ก็สามารถเหมือนทั่วไปฮะเปิดปิดกระโปรงได้ฮะด้านข้าง ด้านหลังเปิดไม่ได้ด้านหลัง เขาทำ detail เก็บพวก part ใส่ไซโคเฟรมอะไรก็ค่อนข้างโอเคครับเห็นไหมเนี่ยสีเวลาเล่นกับไฟก็ค่อนข้างสวยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนไฟ ไม่ช่วยเท่าไหร่ เฮ้ยโอเค ประมาณเนี้ยฮะ ก็ในเรื่อง detail ก็ค่อนข้างใช้ได้แต่ว่าขาเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะเป็นจอยใหญ่ๆแบบเนี้ยเหมือน HG เลยก็ตามนั้นแหละ <laughs> โอเคต่อไปอะไรต่อไปแขนตรงนี้นะฮะตรงเนี้ยมันจะเก็บเจ้าตัวนี่ beam saber ใหญ่มากเลยเนี่ย มันจะเก็บตรงนี้ได้ลูกเล่นเนี่ยตรงเนี้ยหมุน แบบนี้แล้วก็ใส่ beam saber เข้าไป เห็นไหมมันก็จะเป็น ด้ามจับ beam saber แล้วก็พับเก็บแบบนี้ได้ง่ายๆแล้วก็ตรงแขนเนี่ยเห็นไหมฮะจอยของเขาเนี่ยจะเป็นจอยแบบเนี้ยจอยใหญ่ๆจอย HG เลยอ่ะ ขยับเดี๋ยวผมลองเสียบก่อนเนี่ยเวลาเสียบก็เสียบเข้าไปแบบเนี้ย ประกบ แขนก็ขยับได้ ค่อนข้างแข็งนะ แข็งแรงใช้ได้นะอุ้ยหลุด มันจะมีด้วยความ DABAN อ่ะมันก็มีบางอย่างที่ต้องเปราะบางบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแขนก็ถือว่าโอเคฮะ แต่ว่ามันก็มีเปราะบางบ้างตามสไตล์งานจีนนะฮะก็คุณภาพตามนั้นแหละ ต่อไปนะฮะจะเป็นเจ้าตัวนี้ฮะขาฮะขาเนี่ย ผมขออนุญาตไม่ประกอบนะมันบิดได้ประมาณนี้เลยเนี่ย บิดได้ไม่เยอะพอเขาเรียกว่าไงพอจัดให้แบบยกแข้งยกขาได้เนี่ย จอยเสียบก็เนี่ยคล้ายๆแขนเนี่ยก็เสียบเข้าไป แบบนี้เห็นไหมแล้วก็หมุนได้ประมาณนี้ไม่เยอะฮะหมุนได้ค่อนข้างน้อยเลยมันติดเรื่องดีไซน์พวกนี้ เนี่ยอันนี้พวกนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ยังมีกระโปรงตรงนี้ขยับได้นิดหน่อย ส่วนขาก็ เนี่ยเอ็นซ้ายเอ็นขวา ลูกเล่นไม่เยอะฮะขึ้นข้างหน้าขึ้นข้างหลังเนี่ย นี่ก็เสียบเข้าที่ขาง่ายๆใหญ่ๆท้วงๆแบบนี้เลยเห็นไหม แก้ได้เป็นขาแบบนี้ใหญ่มากนะเนี่ย เทียบกับมือเนี่ยใหญ่กว่ามือยาวกว่ามืออีกเนี่ย แล้วก็นี่ ส่วนนี้ ต่อไป เจ้านี่จะเป็นส่วนหัวของเจ้า Unicorn ฮะข้างหลังมันจะเป็นสีทองอ่ะเขาไม่เก็บ detail ให้ก็ต้องไปเก็บ detail กันเอาเองแล้วก็ตัวนี้มีลูกเล่นก็คือ นอกจากหน้าที่มันขยับซ้ายขยับขวาได้เนี่ยตรงเนี้ยก็สามารถเปิดแล้วก็ใส่ตัว LED unit เข้าไปได้ก็จะ ทำให้ตาของเจ้า Unicorn ตรงเนี้ย ก็จะเป็นไฟขึ้นมาแล้วก็น่าจะเป็นตัวหน้าผากด้วยนะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปประกอบเจ้าตัว Unicorn กันเลยเนาะว่าถ้ารวมๆกันแล้วมันจะเป็นแบบไหนเนาะไป โอเคครับผมก็นี่จะเป็นเจ้าตัวDABAN 1/48 Unicorn Gundam นะฮะก็เห็นได้ว่าตัวเห็นไหมฮะเนี่ยเทียบกับมือผมเนี่ยเห็นไหม ใหญ่มากเลยใหญ่สุดๆเลยเทียบกับอะไรดีอ่ะเทียบกับที่แปลงร่างอุลตร้าแมนเน็กซัสเนาะ เห็นไหม เล็กไปเลยอีโวบัตเตอร์เท่าขาเนี่ยเนาะ <laughs> ก็อ่ะตัวนี้โดยรวมเห็นไหมฮะความอลังการความยิ่งใหญ่ของเขาเนี่ยตามนี้เลยจุดขยับอะไรของเขา หัว ขยับได้ซ้ายขวา ธรรมดาแขนก็เหมือนที่จีทั่วไป ขยับได้แบบนี้ ข้อพับอะไรไม่ต้องห่วงขา ขออนุญาตนะ เนี่ย ก็ก้าวได้ประมาณนี้ นี่ เห็นไหม จัดได้เยอะอยู่ฮะไม่ต้องห่วงฮะเนี่ยเงยหน้านิดนึง ขยับแขนกันโล่แบบนี้นี่ได้สบายฮะ ตัวเขาค่อนข้างใหญ่แล้วก็อาจจะติดเรื่องฟิกอะไรนิดนึงเรื่องจุดขยับก็ หยุมหยวนกันไปแต่เสียดายตรงที่ว่าเจ้า Unicorn นี้ไม่สามารถแปลงร่างได้ถ้ามันแปลงร่างได้คือจะเป็นอะไรที่แบบ perfect เลยอ่ะคือสมบูรณ์แบบแต่ก็บันไดก็คือบันไดอ่ะเนาะ แล้วก็นี่ตัว beam saber เขาผมไม่ได้ให้เขาจับนะเห็นไหมถ้าจับปุ๊บสมมติถ้าจับข้างนี้นะ ประมาณนี้ สวยๆไปอีกเนาะ ก็เนี่ยถ้าชอบนะก็ไปหาซื้อตอนนี้น่าจะพอหาในตลาดได้นะฮะเจ้าตัว1/48 Unicorn เนี่ยน่าจะยังพอหาได้ detail ข้างหลังอย่างเงี้ย ไหม เนี่ย เห็นไหม detail เห็นไหมฮะข้างหลังเห็นไหม detail อะไรก็มีค่อนข้างสวยจุดอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปแต่งสีเหล็กหรือว่ามีฝีมือพอกรีดลงกรีดลายอันนี้ผมยังไม่ติด decal นะเนี่ย decal ยังคาถุงอยู่เลยผมยังไม่ได้ติดเนาะก็ เดี๋ยวมันยาวไปเนาะก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราไปชมภาพสวยๆของเจ้าตัว Unicorn Gundam เนาะมาหันหน้ามาหน่อย แต่ว่ารู้สึกว่าเห็นไหมฮะ ขาเขาแบบค่อนข้างงองแงงนิดนึงอ่ะ ต้องจัดอะไรให้มันดีๆหน่อย ขาเขาค่อนข้างแบบว่า งองแงงไปนิดนึง โอ้ย แต่ว่า ทรงตัวอะไรก็โอเคอยู่ แต่ว่าก็ หลวมไหมก็มีความหลวมตามสไตล์งาน DABAN นะฮะ ก็ต้องทำใจ แต่ว่าถ้าให้มายืนเท่ๆ นิ่งๆ เหมือนที่อยู่ญี่ปุ่นอ่ะที่เป็นตัว action ตัว1ต่อ1อ่ะก็อยู่ได้ แต่นี่ผมเนี่ยเห็นไหม compose ขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ โอเค เราไปชมภาพสวยๆเจ้า เราไปชมภาพสวยๆเจ้าตัว Unicorn กันเลยดีกว่าเนาะไป